เก้าแต้มหกนาฬิกา
เก้าแต้มเหรอ เก้าแต้มนี่มันตรงไหนนะ
หกนาฬิกาเอ๊ะ
ยิงเป้าสีส้มตรงตรงกลางนะเก้าแต้มนี่มัน มันมีวงอ่ะมัน มันห่างจากวงแค่ไหนก็ไม่รู้เก้าแต้มเนี่ย
เหรอครับพี่เอ๊ะเดี๋ยวผมพูด <laughs> ขออีกทีพี่
เดี๋ยวขอยิงอีกนัดหนึ่ง
แปดแต้ม เก้านาฬิกา
แปดแต้มเก้านาฬิกา เดี๋ยวก่อนนะเป้านี้มันแปดแต้มมันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวขอดูนิดนึง
นะครับพี่
อ่าท่านเคยเจอปัญหานี้ไหมครับอ่าผู้ยิงไม่เคยกับคนขานแต้มนะครับบางทีคนขานแต้มก็อาจจะไม่มีความชำนาญนะครับ สับสนคนยิงก็ต้องมาดูกล้องเอง
ไม่ใช่อย่างนี้เนี่ยเขาจะต้องเรียก เอ่อเก้าแต้มทั้งคู่เลยเพราะมันอยู่ในวงตรงนี้แต่ว่ามันไม่ได้ทับกลาง จุดกลางแค่นั้นเองตั้มต้องตั้มไม่ขานผิดนะแบบเนี้ย
อ๋อเหรอครับพี่
ใช่
ครับ
ปัญหานี้จะแก้ไงดีครับ
ไม่เป็นไร อ่าเรามีปัญหาแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวทำให้ดูครับว่าจะแก้กันยังไงเอาเลยครับ
ได้ครับ
ครับอันนี้เห็นนะครับว่า เป้าที่ทำการทดสอบที่ขึ้นจอนะครับระยะ ยี่สิบห้า เมตร แล้วเดี๋ยวต่อไปจะทำการบันทึก การยิงที่ระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับ ซึ่งทางเป้าอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เห็นลิบๆอยู่ตรงพุ่มไม้นะครับผม นะครับ ก็ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่มีทางเห็นแน่นอนนะครับ แต่ว่าด้วย iPhone Digiscope ขึ้นจอนะครับ สบายมาก นี่จะเป็นการนำเจ้า iPhone Adapter นะครับ มาต่อกับ scope ของ kowa ตัวนี้เป็น ที เอส เอ็น หกหกสาม นะครับ ในการต่อเราก็ต่อนี่ นะครับ ตัว iPhone เข้าไปนะครับ นะครับ ก็ นะครับ อันนี้เป็นภาพที่ยังไม่ได้ซูมนะครับ ตอนนี้ต่อตั้ง scope ไปที่อัตราขยายแค่ ยี่สิบ เท่านะครับ แล้วก็ iPhone ที่ซูมนะครับผม ทำการซูมเข้าไป ทำการซูมเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นภาพชัดเจนนี่เป็นเป้า ขนาดที่ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ให้ดูระยะเป้านะครับ นี่เป็นเป้าที่ตั้งคือระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ นะครับ ก็จะเห็นเลยว่าเราสามารถจะดูตำแหน่ง หน้าเป้าจากบนจอได้เลยครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเป้ามาตรฐานนะครับ ที่เราติดที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ก็จะเห็นว่า อันนี้บนหน้าจอ iPhone นะครับ ซึ่งเราก็ทำการเปิดเหมือนถ่ายภาพนะครับ เราก็สามารถจะบันทึกภาพนะครับ กดบันทึกหรือว่าบันทึกเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเชื่อมเจ้าสาย interface ต่อไปเนี่ยเป็นสายแปลงจากตัวที่ก้น iPhone เนี่ยมาเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เราก็เอาไปต่อกับจอ มอนิเตอร์นะครับ ได้ทุกแบบนะครับที่มี ไม่ว่าจะเป็น ดี วี ไอ นะครับหรือ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ตาม ถ้า ดี วี ไอ ก็อาจจะต้องซื้ออะแดปเตอร์แปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวหนึ่งนะครับ ถ้า เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เสียบปุ๊บภาพก็ขึ้นเลยง่ายมากนะครับ นะครับ อันนี้ให้เห็นนะครับว่าที่เราปรับซูมต่ำสุดของ scope Kowa ที่ ยี่สิบ เท่านะครับ แล้วก็ขยาย ภาพให้เต็มนะครับ ให้ซูมบน iPhone เนี่ยนะครับ จะเห็นเลยว่านี่หน้าเป้า Cantwell ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ เราจะเห็นหน้าเป้าได้เต็มจอ นะครับของ iPhone เลย แล้วถ้าเกิดว่า มาที่จอมอนิเตอร์นะครับ ก็จะเห็นเต็มเช่นกันนะครับ นี้เราจะลองทำการบันทึกวิดีโอนะครับในการยิงนะครับ เก็บคะแนนหรือว่าทำการศูนย์นะครับ นะครับ อันนี้เป็นการยิงที่เป้าด้านบนขวานะครับผมนะครับ ซึ่งผู้ยิงก็สามารถจะผู้ยิงผู้ชมทุกท่านก็สามารถจะ ขานแต้มได้เลยนะครับผมนะครับตำแหน่งเป้าบนขวานะครับ ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ว่า เข้าที่จุดไหนบ้างนะครับ นะครับตอนนี้ถ้า เราอยากจะดูนะครับว่าแต่ละนัดที่พระรามยิงเข้าไป เป็นแบบไหนบ้าง เราก็มากด play นะครับที่วิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดให้ดูเนี่ยสมมติผู้ยิงอยากจะดูว่า แต่ละลูกเนี่ยยิงเข้าเป้าหมายยังไงเพื่อไปปรับปรุงนะครับว่าวิธีการเดินไกลหรือว่า วิเคราะห์ได้ว่าการยิงแต่ละนัดเป็นยังไงก็ทำการ play ดูนะครับ ผู้ยิงทำการ play ดูกดแล้วก็ รันวิดีโอ นะครับ สามารถจะดูจอร่วมกันได้หมดนะครับผมนะครับ มันจะเห็นว่าการใช้งานเจ้า video scope เนี่ยมีประโยชน์มากนะครับ ในทั้งการขานแต้ม นะครับ ในการวิเคราะห์ วิธีการยิงของแต่ละท่านนะครับนะครับ เดี๋ยวจะย้ายมายิง ห้าสิบ เมตรนะครับ เราก็ทำการตั้งระบบขานเป้านะครับ มาเป็นที่ ห้าสิบ เมตรนะครับครับ ก็จะเห็นว่าบนหน้าเป้า Cantwell เนี่ย สิบสอง นิ้ว แล้วก็เห็นเต็มจอนะครับ นี่ยังใช้อัตราขยายของ scope เนี่ยยังไม่ถึง หกสิบ เท่านะครับ ประมาณ สี่สิบ เท่ากว่าๆนะครับนะครับครับที่บุคคลบนจอก็เต็มวงพร้อมครับ พร้อมในการขานแต้มได้เรียบร้อยนะครับ เป็นไงพี่ตั้มระบบนี้ดีไหม
ดีครับโดยเฉพาะแบบผมมือใหม่เนี่ยขานผิดการถูกพี่ก็ได้ดูเองเลยไม่ต้องนะผมผมจะแอบแวบไปกินน้ำนะครับ
อ้าวเตรียมจะหนีไปแล้วเหรอ
ครับผม
แล้วเราไปเที่ยวดีกว่าเนอะปล่อยพี่เขาตั้งศูนย์เองดูเองเลยนะใช่ไหม
ครับพี่
อ่า
สะดวกดีครับผม
แจ๋ว